สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย เราอยู่บริเวณป้ายหยุดรถของโรงพยาบาลรามาครับ 11 นาฬิกา 10 นาที วันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2565 มีรถจากเข้ามาหนึ่งขบวนฮะ ลากด้วยฮิตาชิ 4504 ครับ โอ้ บพห 1101 เฮ้ย สวยเนี่ย นี่มันรถ 985 นะครับ รถสินค้าและห่อวัตถุด่วน 985 รอข้ามทาง ตอนนี้ไฟเขียวมาแล้วครับ ข้ามทางได้แล้ว ตู้บพหเขียวขาว 1107 โอ้โห เร่งเครื่องไปแล้ว ขบวนรถสินค้า 985 รถรับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วน หรือฉายาหลายคนเรียกกันว่าด่วนเคอรี่ ผ่านไปแล้วครับ ข้ามแยกอุภัยเจตอุทิศนะฮะ ตรงนั้นจะเป็นแยกอุภัยเจตอุทิศ เป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่ง มุ่งหน้าสามเสนครับ ไม่ได้จอดนะฮะ ไปจอดที่โน่นน่ะ น่าจะบางซื่อเลย หรือน่าจะจอดสามเสนอยู่มั้ง ถ้ามีสินค้าอยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูสามเสนกันดีกว่า รถสินค้าจอดสามเสนนะครับ แต่ว่ากำลังจะถ่ายแล้วขบวน 32 นะ เข้ามาจอดพอดีเลย ทักษิณารัฐบังนะ บังก็เลยมาดักเอาแถวนี้แล้วกัน เขากำลังจะข้ามมา ที่นี่สามเสนนะ นี่ตรงแยกอุภัยเจตอุทิศ นี่เสียงมาแล้ว เขาจอดรับสินค้าอยู่ แป๊บหนึ่งนะฮะ 4504 ครับ เราลองตามดูนะฮะ จะเร็วขนาดไหน เร็วๆตามกันเลย โอ้เราขับแซงได้อยู่ เราจะทันกันไหม ไปแล้วครับ น่าจะไม่ทันนะ โอ้มีรถสวนมาด้วย ไป โอ้ ข้ามไปแล้วครับ เรือพุทธิพัฒน์ โอ้ยมีหัวรู้จักสวนมาด้วยนะครับ หัวหนึ่งมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเราไล่ยาวๆเลย เราจะมาสุดกันที่สะพานดำนะ ตามสะพานดำไปแล้วครับ ก็จบกันที่ตรงนี้นะฮะ นี่มาถึงบางซื่อแล้วนะฮะ สะพานดำนี้ก็เข้าบางซื่อเลย กับขบวนสินค้านะครับ ส่วนนี้คือบริเวณใต้ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ มีรถมาจอดมีขยะมาทิ้งนะครับ มีเพิงเล็กๆอยู่ใต้ทางรถไฟด้วย เราตามมาที่บางซื่อแล้วนะครับ ฮิตาชิ 4504 ก็จอดอยู่ที่ชานชาลา 1ของ สถานีบางซื่อแล้ว ตอนนี้ก็กำลังยกของขึ้นรถกันอยู่ สินค้านะฮะ ส่วนตู้นี้สวยครับนี่ บพห 1101นะฮะโบกี้มีสัมภาระและเครื่องห้ามล้อ ภายในตู้ยังโล่งอยู่ นี่คือรถสินค้านะครับ นี่ ตู้นี้น่าจะไว้บรรทุก มอเตอร์ไซค์นะฮะ ส่วนตู้นี้ครับบพห1107ฮะตู้ใหม่ลายใหม่สีใหม่เลยครับ เอี่ยมเลยสียังเอี่ยมอยู่ นี่มอไซค์ขึ้นตู้นี้ไปแล้วครับ ตอนนี้รถสินค้าก็จะจอด เอาของสินค้าขึ้นนะฮะเอาสัมภาระต่างๆขึ้นรถที่บางซื่อน่าจะนานหน่อยนะฮะ สัมภาระก็น่าจะเยอะอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะออกกี่โมงนะฮะผมก็จะ ไปทำธุระที่อื่นต่ออยู่อาจจะไม่ได้อยู่จนถึง รถ ออกจากสถานีนะครับ อาจจะอยู่เพียง แวบๆนี่แหละ